ขายที่เห็นแล้ว
เอามาไหว้พระเปล่าก็ไม่รู้
พี่ปาล์มแน่เลย ไอ้นี่ไม่ใช่ อะไรนะ ข้าวต้มมัดทำขึ้นไอ้นี่ไหมพี่ ใช่ ใช่ไหม จำได้
ถ้าจะหารถสปอร์ตคุณต้องมา เปิดประทุนมันต้องเข้ากับหน้าตา rare item เราก็มีไม่ธรรมดา300 Garagelife พร้อม เชิญมา
ใช้ชิบะ
จะหารถเป็นของขวัญภรรยาหรูแรงเราก็มีแบบว่าสวยจนเตะตารถสปอร์ตหรูหราเอาไว้รับนักศึกษา ปรึกษากันก่อนไหม300 Garagelife
เวลาบวกอะ
มีเปิดประทุนรถสปอร์ตอยู่ที่นี่
ไม่พูดมาก
แรมโบปอร์เช่เฟอร์รารี่
เวลาบวกแล้วก็
ชิบะทิ้งไปเลย5 เดือนแล้วค่อยมาคุยกัน ลบไป10,000ไม่ลบไปเท่าไหร่20,000ตามอะไรวะ ลบด็อกเหรอ มีแค่2ตัวเองด็อกขึ้นมาแล้วด้วยกูเท่าทุนแล้วน้ำหนัก7 กว่า ถ้ากูเข้าสิออกเหลือทุน7 บาท ตามหัวทัน เอาเลย เอายัง สวัสดีครับเมื่อกี้ไม่ได้ปิดไมค์คนเขารู้หมดเลยว่ากูลบอะไร นะฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube แล้วก็กด Everything Jingle Bell ให้กับช่อง Facebook Fanpage อันนี้ด้วยนะฮะเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แล้วกันขออนุญาตกินน้ำนิดนึงเมื่อกี้น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราทำอะไรมานะฮะเพราะไมค์
อะไรลบๆอยู่
มึงไม่ปิดเลยครับ ขออนุญาตเปิดแมสนะฮะ มา เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ครับตอนนี้คนดูอยู่64ท่านแชร์ไป6กลุ่มแล้วครับอ่ะใครที่ดูอยู่ฮะไม่ว่าจะเป็นทีมงานจากโชว์รูม300 Garagelife Showroom ก็ตามหรือจะเป็นแฟนคลับของ300 Garagelife ก็ตามหรือจะเป็นพ่อแม่ญาติโกของ300 Garagelife ก็ตามขอละ10แชร์ได้ไหมฮะแชร์10กลุ่มได้ไหมครับสวัสดีพี่บ๊อบครับสุภวิทย์ปริปุณนานนท์ฮะ ขอคนละ1แชร์แล้วกันครับขอชมสต็อกครับ ไปกันแบบเร็วๆแล้วกัน ไม่เสียเวลาพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยกระแทกดาวให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกระแทกดาวทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานครับวันนี้กับคันแรก Mazda i8 ครับตัวนี้ Minor Change 6 Speed ตัวสุดท้ายรุ่นสุดท้ายก่อนจะปิดรายการผลิตครับคันนี้ตัวรถปี 08 ครับเราขายในราคา 799,000 บาทครับที่อื่นขาย 800,000 กว่าเราขาย 799,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 650,000 อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ โอ้ล้อ TE 37ขอบ18ครับงานเทียบแท้ครับโช้ค BC Sport ครับ ท่อไอเสียไทเทเนียม Auto X ครับ กองแต่งไอเสียซิ่งนะฮะเป็นของ Auto X ครับ รถสีน้ำตาลเข้ม สีพิเศษครับ Limited Edition ครับภายในเบาะแดงเดิมจากโรงงานหลังคาซันรูฟปุ่มสตาร์ทครบหมดพวงมาลัย multifunction จอ command ครบครับ สวยๆ เครื่องเสียง Bose ครับซึ่งเต็มระบบคันนี้ออปชั่นแบบเต็มระบบราคา 799,000 บาทจะไฟแนนซ์ได้ 650,000 อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับสวยสวยสวยจัดครับสวยจริงๆคันนี้อยากจะขายในราคา 799,000 บาทแต่ถ้าอยากได้ราคาไหนโทรคุยต่อรองได้เอารถได้เอารถให้ขายได้ขายให้โทรมาฮะหลังคาซันรูฟออปชั่นเต็มครับกุญแจ keyless เป็นกุญแจแบบการ์ดแล้วนะครับคันนี้ 799,000 บาทครับในส่วนของคันแรกแต่ถ้าใครอยากจะได้รถที่เป็นสเปคตัวแรก rare item และเป็นรุ่นแรกเหมือน i7 ตอนนี้ Minor Change ก็ราคาหนึ่งตัว original เดิมปีตัวแรก gen แรกก็อีกราคาหนึ่งเหมือนกันอันนี้คือ Mazda i8 gen แรกครับ4 speed อืดหน่อยแต่ราคาน่าคบครับราคาเท่ากับ Mazda 3 ครับหรือ Mazda 2 ป้ายแดงเท่านั้นเอง ราคา 599,000 บาทครับเป็นสี บอลเดิมจากโรงงานรถ service ศูนย์เลยครับไมล์แสนโลไมล์แสนโลครับ 590,000 เดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน้าให้เปลี่ยนไฟแก้มให้ไฟท้ายให้ราคานี้
เปลี่ยนไฟให้ด้วย
ใช่แต่เปลี่ยนไฟมือสองให้นะแต่สภาพใหม่เลยรถ4 speed อีกหน่อยมีราคาแน่นอนเพราะว่าออปชั่นทุกอย่างเป็นตัวท็อปครับภายในสวยกิฟ ไมล์แสนโลฮะ ไมล์แสนโลจัดไฟแนนซ์ได้ 450,000 ใช้เงินดาวแสนกว่าบาทเองฮะ ใช้เงินดาวเพียงแสนกว่าบาทเท่านั้น อันนี้นะครับ ใช้เงินดาวเพียงแสนกว่าบาทเท่านั้นครับแชร์แล้วฮะแชร์แล้วขอบคุณฮะขอคนละ10 กลุ่มนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณของคุณสรยุทธ์คุณปัญญาคุณทรงเกียรติขอคุณปานนะฮะคุณต้นนะฮะคุณสมชายครับคุณเจษสตาปาลาฟาเยลนะฮะอ่ะรถคันนี้ล้อแม็กนี้ขอบ19ฮะพร้อมยางสภาพใหม่ครับ รถคันนี้หลังคาซันรูฟกุญแจคันนี้เป็นกุญแจแบบรีโมท
ใช่ครับผมเป็นรีโมท
แล้วก็มี engine start ครบหมดครับเบาะปรับไฟฟ้าออปชั่นเต็มครับคันนี้ราคาออกห้าง3ล้านกว่าแต่วันนี้ราคาเพียง 599,000 บาทคุณซื้อวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาไม่ถูกไม่แพงถูกหรือไม่แพงวันนี้เราไม่รู้แต่แม่งถูกวันหน้าแน่นอน i7 วันนี้2ล้านกว่าครับสมัยก่อนคันละ700,000 คนบอกว่าแพงวันนี้เหมือนกัน i8 เพราะอะไรฮะ7แพงแล้ว Supra แพงแล้ว NSX แพงแล้ว Skyline แพงแล้ว MRS ไอ MR2 แพงแล้วทุกอย่างมันเริ่มแพงแล้วเอารถคันนี้ก็จะไล่ระดับแพงขึ้นไปครับ2คันนี้เรามีทั้งหมด3คันมีสีเหลืองไอไม่ย่าย1คัน 749,000 บาท799 599 ครับ2คันนี้สำหรับใครที่สนใจสามารถ เรารับเป็นเหรียญด้วยนะคริปโตเคอเรนซีสามารถซื้อรถเราได้ครับอ่ะเราไปในส่วนของคาเยนกันครับ Cayenne คันนี้ Cayenne ไฮบริดจาก 2,490,000 บาทครับรถเหลือ 2,290,000 บาท คุณสามารถขับ Cayenne ได้นะจากไฟแนนซ์ได้ประมาณ2ล้านใช้เงินดาวน์200,000 กว่าบาทตีว่า 300,000 กว่าบาท คุณสามารถขับ Porsche Cayenne ไฮบริดไฮบริดเบนซินคันนี้ครับราคาตั้ง249จริงๆเห็นไหม249เราขายเพียงในราคา 2,290,000 บาทจากไฟแนนซ์ได้ประมาณ2ล้านครับ สีบรอนซ์เดิมจากสีเทาเดิมจากโรงงานมีการเก็บสีบ้างจาก300 Garagelife Showroom ครับแล้วรถคันนี้ครับมีการการันตีให้1ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆครับให้คุณไปเลย1ปีเต็มรถคันนี้วิ่ง 70,000 กิโลแท้ๆรถนามสกุลดังสบายใจได้เรื่องสภาพตัวรถนะครับสภาพสวยจัดนะครับคันนี้ เดี๋ยวเคลือบแก้วสภาภายในให้ครับ140 ท่านไปคนละแชร์ไปเอาไปคันนี้เอาไป229อ่ะ โคตรคุ้มอ่ะคันนี้คันหนึ่งฮะรถส่วนตัวผมเองครับทุน3.5 ล้านวันนี้ผมเคยตั้งขายเคยมีคนมาต่อผมราคานี้ผมไม่เคยให้ เรียนเชิญเลยฮะสำหรับใครที่ดูอยู่อยากได้ราคานี้มีมาแล้วนะ299 Cayenne ดีเซลให้ล้อ ADV1 ขอบ21ให้ part Harman รอบคันครับให้เบรก Brembo GT ด้วย คันนี้ 90,000 กว่าโลดีเซลครับคุณซื้อดีเซล2ล้าน7 2ล้าน8 2ล้าน9มีฮะไม่แสนกว่าเกือบ200,000คันนี้ไม่ 90,000 โลแท้แล้วก็รถผมใช้เองตอนตั้งแต่ 70,000 กว่าโลตอนนี้ 90,000 กว่าโล service ตลอดมีอะไรไม่ดีทำหมดนะฮะ สวยๆ หลังคาซันรูฟ ราคา 299จัดไฟแนนซ์2ล้าน8ใช้เงินดาวน์ 200,000 กว่าบาทเองอะ สามารถขับ Cayenne ได้แล้วนะดีเซลนะย้ำนะฮะดีเซลสวยๆมี warranty คุณ1ปีเต็มด้วยมา เราไปดูกันต่อฮะใครที่อยากขับรถซุปเปอร์คาร์ตอนนี้อยู่ในโซนซุปเปอร์คาร์แล้ว นะฮะแล้วก็โซนของรถสปอร์ตเปิดประทุนครับ คันนี้ครับ เรามาดูกันมาเซราติครับจาก 2,590,000 บาท ผมขายเพียง 2,290,000 บาทครับโปรมา2จาก239ลดให้อีก100,000เหลือ229มาเซราติ 3,200 GT คันนี้ ใครหลายๆคนเคยได้ยินว่าซ่อมไม่จบซ่อมจบเรียบร้อยแล้วผมจ่ายไป 400,000 ครับทำใหม่หมดเปลี่ยน idle เปลี่ยนคันเร่งไฟฟ้าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนทั้งหมดที่มันมีปัญหาเราซ่อมไปหมดแล้วทุกคนไม่มีใครกล้าซ่อมผมซ่อมไปแล้วฮะ 400,000 บาท ทำใหม่หมดชัวร์ๆเป็นรถที่น่าสะสมสามารถจอดที่ซุปเปอร์คาร์ parking ได้นะฮะซุปเปอร์คาร์ parking ได้สบายๆนะฮะ 2,290,000 บาทครับอ่ะเราไปดูกันต่อคันนี้ฮะ Audi R8 V10 ครับ Audi R8 V10 ครับ ตั้งอยู่ 7,190,000 บาทครับเอาไปเลยฮะ6 ล้าน 6 ล้าน 9นะฮะเอาไปเลย6ล้าน9นะฮะ เอาไปเลย6ล้าน9คันนี้ V10 Spider หลังคาแดงฮะราคาดีแน่นอนแน่นอน ที่สุดแล้วของรถ Audi ครับเป็นที่สุดของรถ Audi นะครับมันคือซุปเปอร์คาร์จาก Audi ครับ Audi R8 V10 นะฮะเปิดประทุนนะฮะใครที่เข้ามาแล้วขอคนละ10แชร์ใครกดแชร์แล้วกด1ให้หน่อยได้ไหมฮะอยากได้ Z489 ค่ะไม่มีเลยมี SLK ก่อนได้ไหม SLK ก่อนได้ไหม575 not for sale ครับไม่เซลครับไม่ขายครับรถฝากขายรถฝากจอดครับคันนี้ Lotus Elise ครับ Elise S 1,999,000 1,990,000 บาทครับรถ restore ใหม่หมดแล้ว ก็มีคนมาดูหลายคนอ่ะแต่ไม่รู้มีใครใจถึงบ้างหรือเปล่านะฮะบอกจะซื้อคันนู้นจะซื้อคันนี้ผมมั่นใจว่ารถคันนี้ไม่ได้ด้อยกว่าคันอื่นเลยนะฮะหาที่ติก็หาไม่ได้ แล้วคุณบอกว่าคุณดูคันนู้นคันนี้ซื้อคันนู้นคันนี้คันนี้ครับ มาดู ผมมั่นใจว่า ต่อให้ไมล์น้อยกว่านี้ หรือรถที่ไม่ได้ใช้ ผมก็ไม่เป็นรองใครอ่ะ
ประตูที่บอกว่าจัด ไฟแนนซ์มา
ผมก็ไม่รู้ว่า จะหาที่ติผมตรงไหนอ่ะ ผมทำหมดแล้วภายในเครื่องส่งเครื่องเสียงทำหมดโครงเครื่องทำหมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพราะผมก็เบรกลงล้อยงยางส่งสีคลิปมงเมนทำหมดแล้วอ่ะ เอาอะไรไปเทียบกับรถที่ไม่ได้ทำอ่ะ ผมก็งงเหมือนกันนะครับตั้งใจจะซื้อคันไหนแล้วซื้อเลยครับ คันนี้ก็เป็นคันหนึ่งมาถึงแล้วคู่มือก็มีกุญแจก็ใหม่สีก็ใหม่ยางก็ใหม่ช่วงล่างก็ใหม่เครื่องก็ใหม่ทำใหม่หมดประวัติครบหมดคุณไม่ต้องกลัวครับ ก็สบายใจซื้อที่ไหนซื้อนั่นครับก็อยากจะซื้อซื้อเลยครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ารถคันนี้มีอะไรให้ติฮะนะครับก็สำหรับใครที่สนใจรถโลตัส1,999,000 1,999,000จัดไฟแนนซ์ได้จริงๆมันจัดได้เต็มนะแต่ผมเอาว่าอย่างนี้ดีกว่า 1.5 ล้าน 1.5 ล้านพอได้นะครับด้วยเศรษฐกิจแบบนี้1.3 ล้านถึง1.5 ล้านน่าจะจัดได้นะฮะ ต่อไป SLK 1.69 ล้านเอาไป1.59 ล้าน SLK 200 สีขาวเดิมๆครับคันนี้หลังคาแก้วด้วย Magic Sky 1.59 ล้านฮะสวยๆครับ มัสแตงมาถึงมัสแตงกัน มัสแตงครับ 5,000 ซีซี เอาไป349ราคานี้เนสไทไม่ลดแล้วครับ349ย้ำนะฮะ349สวยๆเลย GT 350สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อตามช่องทางของโชว์รูมนะครับนี่ครับ Evo 6 Evo 6 1 ล้านบาทสพมจดขับ4อะไรครบหมดทุกอย่างครับโดนจดขับ4กับสพมไป 200,000 กว่าบาท จ่ายไปแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเก็บสีใหม่อีกหนึ่งรอบให้สวยๆให้สวยจัดไร้ที่ติเลยรถใหม่กิฟเลยเดี๋ยวเรามารีวิวแบบเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งเราไปแบบเร็วๆฮะเราไปแบบเร็วๆนะฮะ170ท่านขอเพียงแค่คนละ1แชร์ครับใครกดแชร์แล้วกด1ให้หน่อย E 350 ล้าน9ครับ CDI ล้าน29 CDI นะครับ ในส่วนของอีกคันหนึ่งครับ Toyota Vellfire 249 จาก 259 249
ZG Edition
ZG Edition ตัวท็อปสุดครับ ไมล์แสนโลแท้ประวัติศูนย์ครบ รถคันอื่นผมไม่รู้ที่ไมล์น้อยๆ มีประวัติศูนย์ไหมคันนี้มีประวัติศูนย์แสนโลครับ การันตีได้ E 300ฮะ จากล้าน39ล้าน29โทรคุยได้เลยนะฮะ ตอนนี้ราคารถได้รถให้ ซื้อที่ 300 Garagelife สบายใจได้ สามารถซื้อจองออนไลน์ได้เรามีวิดีโอคอลใครที่อยู่ในกรุงเทพไม่สะดวกดูรถเดี๋ยวแนะนำเอารถไปให้ดูแต่ขอให้คุณแค่ซื้อจริงอย่าเอาดูเล่นก็พอครับ เพราะเวลาชอบเจอคนดูเล่นอ่ะ เบื่อ นะครับ คนอื่นเขาเสียเวลากันนะฮะ แต่เราอยากเอารถให้ดูอยู่แล้ว เพราะการที่เรารถไปดูเรามั่นใจอยู่แล้วว่ารถสภาพเราพร้อมขายแน่นอน แล้วก็ คุณกล้าซื้อรถผมได้สบายๆ เพราะเราการันตีอยู่แล้วว่ารถไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำตัดต่อมี warranty คุณหลังการขาย1ปีด้วยในรถบางรุ่นนะฮะ คันนี้ 549 จาก 6 กว่าเอาไป 549 พอ Lexus GS 300 นะฮะ CLK 599 เอาไป549 เหมือนกัน เอาไป 549 เหมือนกันคันนี้เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนะ BRZ ขายแล้ว FT86 ขายแล้วนะฮะอ่ะ C 2 C 200ขายแล้ว CRZ ขายแล้วอ่ะ E 250 CDI ถอดพวงมาลัยไปทำอยู่ เก็บเบาะเก็บงานอยู่ 799 799 ดีเซล 799 ถูกที่สุดในตลาดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยนะฮะ warranty 1ปีเต็มซ่อมศูนย์นะครับ คันนี้ซ่อมศูนย์ได้ป่าวะ เอาไม่รู้ เอา warranty ปีหนึ่งแล้วกัน MRS 1,090,000ไป 999 ฮะ 999 นะครับเอานี่ TTS ขายแล้ว จองแล้วไปเราดูมีรถไหน มีมินิมินิพาไปดูมินิ นะครับ สวัสดีครับคุณแชมป์ขอบคุณนะฮะ
พิโลฮะ
เซฟิโล139,000เอาไป139,000ขายทิ้งนะฮะ ทุนมา150,000ซ่อมเกียร์40,000เปรี้ยวฟันเลย ยังไม่รวมเก็บสีและไม่รวมอะไรเลย นะครับ200,000กว่า อ่ะ อันนี้มินิอันสุดท้ายละ699มา699 JCW สีเหลืองแท้จากโรงงานหลังคาดำ รถสวยเลยฮะ Cooper S นะครับ JCW ล้อขอบ17 ก็ราคาประมาณนี้แล้วกัน 699 ต้องให้สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮไปรีวิวครับ เขาแท็กอะไรวะ สวัสดีแจ็คแป๊บโฮไปรีวิวครับ ใครวะเนี่ย อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สั่นกระดิ่งให้กับ channel YouTube ด้วยนะฮะ วันนี้เรามีรถมือสองประมาณนี้ ใครที่ดูRelive อยู่มีน้ำหอมไหมน้ำหอม
มีครับผม
มีใครอยากได้น้ำหอมไหมฮะ น้ำหอมเราเปิดโปรต่อเราโดนลูกค้าด่าตลอดเลย มันหมดแล้วนี่หว่า เหลือไหม น้ำหอมมาหน่อยเยอะแล้วนะฮะก็เท่าที่มีได้ที่ได้ก็ได้นะฮะ4 ชิ้น6 ชิ้น400 บาทเดี๋ยวค้ากลิ่นไม่ให้ไม่รู้ว่ามีคนละอย่างละ3หรือเปล่า
ไม่รู้ครบหรือเปล่าตอนนี้
เดี๋ยวค้ากลิ่นไม่ให้ใครรับ CF มานะฮะน้ำหอมนะฮะหอมแผ่นปรับอากาศเพื่อให้ความหอมในรถยนต์ตู้เสื้อผ้าห้องน้ำห้องนอนรวมถึงบริเวณอื่นตามที่ต้องการเหมาะสำหรับในที่ปิดนะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าน้ำหอม300 Garagelife Showroom นะฮะอันนี้ขายอาระ79 บาท จัดส่ง50 บาทแต่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นโควิดอ่ะวันนั้นเราทำแล้วเกิดมีความตอบรับที่ดีนะมีลูกค้าด่าเราว่าเราหมดโปรแล้วทำไมเราไม่ได้อยากได้บ้างอยากจะขายราคาเดิมก็โดนด่าอ้าวไม่เป็นไรผมขายให้หมดล็อตนี้แล้วค่อยว่าราคากันใหม่6 ชิ้น400 บาทจัดส่งฟรีขาดทุนด้วยไม่เป็นไรแต่มีข้อแม้นะฮะซื้อไปแล้วถ่ายรูปกลับมาให้เราดูหน่อยเราจะมานำรีวิวไว้นะฮะ
ใครรับไหมฮะ มีใครรับไหมฮะ มีใครรับไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะ ขอดูคลิปเลยก่อนรูปมาเลย มีใครรับไหมฮะ เป็นเลยนะเป็นเลยนะ อยู่ตรงไหนวะ หายไปไหนวะเนี่ยเอาใหม่ มีใครรับไหมครับ แฟนตัวยงหายไม่แน่ใจเลยครับ ทำไมถึงหายผมไม่แน่ใจเลยฮะขอบคุณนะครับ
190 ท่านใครที่อยากได้น้ำหอมก็ทักมาแล้วกันหรือใครที่ดูใน Relive ใน YouTube ยังมีอยู่นะหมดแล้วหมดเลยอย่ามาด่ากันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจน้ำหอมนะฮะก็4 ชิ้น6 ชิ้น400 บาทครับก็สำหรับวันนี้ใครที่สนใจรถยนต์มือ2ฝากติดตาม 085 250 4444 และ Line Official ของโชว์รูม @300_garagelife นะฮะและฝากติดตามช่อง Channel YouTube 300_garagelife นะฮะแฟนเพจ 300_garagelife Showroom นะฮะเข้าไปกดติดตามกด See First กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับสำหรับผมนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ถ้าจะหารถสปอร์ตคุณต้องมา เปิดประทุนมันต้องเข้ากับหน้าตา Rare item เราก็มีไม่ธรรมดา300 Garagelife พร้อมเชิญมา จะหารถเป็นของขวัญภรรยาหรูแรงเราก็มีแบบว่าสวยจนเตะตารถสปอร์ตหรูหราเอาไว้รับนักศึกษา ปรึกษากันก่อนไหม300 Garagelife มีเปิดประทุนรถสปอร์ตอยู่ที่นี่ แรมโบปอร์เช่เฟอร์รารี่ สกายไลน์ซูเปอร์ยังแคมรี่ ฮอนด้าโตโยต้าและออดี้ ชอบรถก็เลยมาทำโชว์รูมพริตตี้นี่ก็ต้องเรียกมาประชุม เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ให้ตูมตูมกันชนใหม่ให้มันใหญ่บูมบูม พอลงมือเองเลยรู้จุดเด่นและก็จุดด้อยจึงพูดว่าคนนี้ก็เสียไปยันข้ออ้อย ไม่มีปล่อยรู้จริงและก็สัมผัสบ่อย ไม่ใช่แค่ฟังเขาเล่านั้นและเอามาปล่อย เรื่องรถรู้ดีนะมันเป็นไลฟ์สไตล์รู้มากรู้น้อยก็ต้องรู้ไว้ now อยากรู้เรื่องรถก็ต้องดูไว้ how รู้ไว้ไม่โง่แต่ไม่ต้องโชว์พาว ถ้าจะหารถสปอร์ตคุณต้องมา เปิดประทุนมันต้องเข้ากับหน้าตา Rare item เราก็มีไม่ธรรมดา300 Garagelife พร้อม เชิญมา จะหารถเป็นของขวัญภรรยาหรูแรงเราก็มีแบบว่าสวยจะเตะตารถสปอร์ตหรูหราเอาไว้รับนักศึกษา เป็นป๋ารถดีมีการันตีซื้อขึ้นเต็มราคา คืนจำจำนวนที่ซื้อทำค่าเสียเวลาค่าตกใจคิดคุณทันทีเอาเลยเต็มมาตา200,000ถ้าตรวจพบว่าชนหนักมาพลิกความจมน้ำแต่ต่อเราไม่มี รถเราสวยรายละเอียดตัวถังต้องขัดสีทั้งเคลือบแก้วของเหลวแถมด้วย warranty เครื่องเกียร์และส่วนกล่อง ECU ให้1 ปีแชมป์300นี่มันเป็นคนใจกว้างพูดตรงโผงผางพูดหมดพูดมากพูดจังกวนตีนทำจริงไม่อ้างกล้าพูดกล้าทำกล้ารับผิดชอบมากรักรถทำรถศึกษารอบคอบส่วนเรื่องตลกนี่แม่งก็เป็นทุกรอบหวังว่าคุณผู้ชมท่านก็คงจะชอบงั้นเปิดวนๆฟังกันไปอีกรอบ ถ้าจะหารถสปอร์ตคุณต้องมา เปิดประทุนมันต้องเข้ากับหน้าตา Rare item เราก็มีไม่ธรรมดา300 Garagelife พร้อม เชิญมา จะหารถเป็นของขวัญภรรยาหรูแรงเราก็มีแบบว่าสวยจะเตะตารถสปอร์ตหรูหราเอาไว้รับนักศึกษา ปรึกษากันก่อนไหม300 Garagelife